นั่งพับถุงใช่ไหมไอ้ผู้ใหญ่คนเนี้ยมันก็มีชื่อจำปาลืมต้นเหี้ยอะไรอ่ะ
อืม โอ้โหจำแม่
มันมีชื่อหลายคน
เอ้ยเคยได้ยินชื่อ
ชื่อจำปาลืมต้นเหี้ย
เคยได้ยินชื่อจำปา
แอร์พัดลมเนี่ยเออ
ไอ้มันโก
เออแอร์พัดลมเออใช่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 
ดาบือร้องเออบีแล แต่ก่อนเนี่ยจำปาลืมต้นโกดาบือร้องเออบีแล
เออ
อะไรพวกเนี้ยแต่นี่จำปาลืมต้นแต่ชื่อโอ
เออ เออ อืม
ไม่ต้องเรียกมันนะอะไรไอ้แมว ตอนนั้นเข้าไปรอบแรกอะ
เออรอบแรกเลย
รอบแรกอะแล้วเข้าไปกับผู้ดีสองคน
เสียเสียเลยอ่ะ
เจ๊ๆเลย
เออ
เราก็ไปตกกองถุง
อืม
นั่งทำพับถุงจ้ะแม่จ่าไปยอด
อืม
ไอ้ผู้ใหญ่คนเนี้ยไอ้
อืม
มันก็มาช่วยเราพับ
เออ
ทุกวันทุกวันเราก็เฮ้ยมีคนช่วยอันนี้ พอตัดสินแล้ว
เออ
มันต้องย้ายไปนอนแดนสาม
เออ
เราก็ไปตกแดนสาม
เออ
เราก็ไปผู้ดีเรา แล้วก็เจอไอ้นาโอเนี่ย
อืม
มันก็นอนอยู่ในห้องนั้นก็เป็นบ้านเขาอะบ้านเขาอยู่ห้องนั้นเลย
อ่า อ่า
เราก็ตกเขาจัดที่นอนให้เราแล้วก็นอนข้างไอ้นาโอเนี่ย
อืมโอ้ยนอนข้าง
แล้วก็ผู้ดีเรา แล้วก็นอนปุ๊บ ก็ไปทำงานเหมือนเดิมอะไปทำงานว่าตกอุ้ยตอนนี้ แต่ก่อนสมัยก่อนมันเอาข้าวขึ้นไปกินบนห้องได้
ใช่
ได้ ฟรีตายเลย
แต่กูโมโหนะโอเฮียทิ้ง
ทำไม
อย่างนึงแม่งจะกูแม่งไม่ลงทุน ไม่เอาข้าวแดงแกงหลวงผัดให้กูแดกทุกวัน แม่งหวานหลวงหวานลาดไม่มาเลยจะมาแต่งานหลวงไอ้นี่เรื่องจริง งานลาดงานอะไรไม่มาเลยไม่เอางานหลวงมา
ขนมเบิร์กขนมเบิร์กไม่มีเลยเหรอ
หนมเบิกไม่มีเลยเอางานหลวงมามิกให้กูอย่างเดียวเลยโอ้โหลูกชิ้นปลาแม่งก็ไปแกะ
แกงมงแกงเบิร์กไม่มีเลยเหรอ อ๋อ อ๋อแล้วก็ผัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ผัดใหม่มาให้กูแต่กูว่าตอนนั้นก็เด็กอ่ะอุ้ยมีข้าวกินบนห้อง
น้ำ น้ำมีน้ำใจ
เออ
นายมีน้ำใจ
เออน้าดูแล
เออ
จัดไปทุกดอกกินทุกไฟโอ้โห
อืม เออ
เออนะ
ถึงมันจะเป็นแกงหลวงแต่มันก็อร่อยในยุคนั้นน่ะ
เออใช่เออ
เออ
บัวลอยกูโอ้โหนี่มีบัวลอยมาด้วยกูนึกว่ามึงฟังเด็
เออ
มีบัวลอยมาโอ้ยวันนี้มีหวานมาด้วย
นี่
เราก็นึกว่าโอ้โหบัวลอยเบิก
อืม
เนี่ยได้แม่งต้มแป้ง ตอนถุงไม่แป้งอ่ะ
อ๋อแป้งมาปั้นเอง
ต้มบัวลอยเองไอ้เหี้ยใส่น้ำตาล
เออ โอ้โหไม่ลงทุนเลย
โอ้ยโอ้โหแต่ตอนนั้นก็เด็กอ่ะ
เออ ทั้งที่บัวลอยมีเบิกนะไม่เอาไง
ก็กูโมโหนี่ไง
อืม
แต่เสียตูดกูแต่ไม่ลงทุนเลยสัตว์ ทุนเลยสัตว์เอางานหลวงมาล่อกูอย่างเดียวเลยแต่ตอนนั้นทำใจได้ไงก็ยัยแม่โหยนี่
เออโหจังหวะ
นะล็อตแรกก็ติดหวานเหลือเกิน
เออ ได้ก็ไม่คิดอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นพี่
เรียกกินก็กินอ่ะ
ก็เนี่ยเป็นไอ้นี่นะเป็นข้อคิดให้เด็กรุ่นใหม่เลยนะเข้าไปอย่าไปติดกินติดแดกเลยนะ
อืม อย่า ติด
ใช่
เพราะ
ไม่รู้จักก็อย่า
นั่นแหละพอ
พอกินเขาไปแล้วปุ๊บ
กินเข้าไปก็
พอกินเข้าไปแล้ว
สักพักมันก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอตกในคืนนั้นอ่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วก็นอนแล้วก็นอนแล้วตอน เข้าคุกมันเป็นสังอยู่แล้วมันเป็นบ้าบิ่น
อืม มันระบาด
มันระบาดบ้าบิ่นขึ้นที่ตูดมันตกกระปรกมาก
คุกสกปรกอ่ะ น้ำเอ่ยอะไรเอ่ยมันสกปรก
เราก็ไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ขึ้นสองแก้มตูดเลย แล้วก็นอนตะแคงหันไป
เรื่องนี้เดี๋ยวคุณเล่าฟังเลย
แล้วก็นอนหันไปทางเพื่อนเราหันหลังให้เราแล้วก็คุยกับเพื่อนเราพูดดีเรา
เออ
ก็หลับไป กูจะรุ่งตื่นมาเว้ย มีคนมาเกาเม็ดบ้าบิ่นให้เราปั๊บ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 เราก็ที่อะไรวะอะไรวะแล้วก็หันมองแล้วก็ปัด ปัดเสร็จก็ไม่มีอะไร
เขาสังแก
ออกมาถึงแต่รุ่งตื่นมาอีกทีโอ้โหเข้าไปรูสวาสารพิษเลยร้านนี้รูสวาสารพิษเลยร้านนี้ จบเข้าไปเคลียร์ตอมที่โบเด๋เราเลย
นิ้วมือเหรอ
เออแล้วก็ไอ้ปัดบอกเฮ้ยไอ้แม่งล็อกคอเราเลย
เหรอ
มึงเฉยๆสัตว์ให้กูเดี๋ยวคือแม่งเลยเฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยแต่มันไม่ได้มาหนุ่มน้าที่มาเอาลูกไป
ทหารลากมาไงแบบลักษณะแบบนี้ แล้วก็สะกิดอะหนมน้า ก็ต้องงง
อันนี้ทำนองเดียวกันไหมกับหนมน้าป่ะ
คล้ายๆกัน อันนั้นมาแบบนุ่มนวลอันนี้มาแบบ
อันนี้เอามาหินเลยล็อกคอเราเฉยๆใส่กูทื่อแม่งเลยสัตว์ กูสะบัดเลยพอสะบัดลุกขึ้นแล้วก็ ลุกขึ้นแล้วก็งาเขาตำเราก่อนเลยงาเขาตำเราก่อนเลย ปัง
โดน
ปังแค่นั้นแหละโอ้โหบ้านเขาทั้งบ้าน โอ้ทำไงได้คู่ดีเราก็ลุกมาโต้งไอ้เอ็งมีอะไรไหมบอกจะกูไโต้งก็ช่วยใส่ แป๊บเดียวบ้านก็โดดขึ้นมาเลยโอ้โหเต็มเลยนะตอนนั้นเขาขายใหญ่มาก อยู่กองถุงก็มีคนรู้จักเขาอะบ้านเขาทำไงได้กูว่าเนี่ยกูเสือเก่าอยู่แล้ว
เป็นไง เป็นไง
กระโดดเกาะลูกกงแล้ว กระโดดเกาะลูกกงแล้ว เย็นเลยไม่ไหว
พี่
จริง
ตะโกนอย่างนี้เหรอ
แบบนี้ไอ้เหี้ย ถ้ากูโดนยุคนั้นอะกูก็ไอ้มดเอ็กซ์ใน
ไม่มีมดเอ็กซ์ในวันนี้
เจ้าที่ขึ้นมาถึงรอดไอ้เหี้ยโอ้โหกูเสือเก่าอยู่แล้ว
โอ้แต่โดนแล้วตอนก่อนนั้นโดนแล้วก่อนตะโกนอ่ะโดนแล้ว
จบทเวล แล้วก็โดนทืบโดนตามแต่ตอนนั้นมันก็เด็ก
เด็ก
มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เด็กกันอยู่ โอ้โหถ้าเป็นงั้นถ้ายุคนั้นเป็นงานเบิกมานะอาจจะมี
อาจจะมี ได้
โอ้โห
What the fuck?
อาจจะได้คิดหน่อย